สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวอุบลคนโก้มาแล้วครับ มื้อนี้ เป็นมื้อตรงกับวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม มื้อนี้ทางโรงเรียนโรงเรียนบ้านหินลาดนะครับเนาะก็ได้จัดงาน งานวันแม่นะครับจัดงานวันแม่ก่อนหนึ่งวันนะครับเนาะ เพื่อให้เด็กน้อยนะครับแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่นะครับแสดงความรักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะครับเนาะ เป็นกิจกรรมที่ดีครับ เป็นกิจกรรมที่สืบทอดกันมา โดนแห้งนะครับ มื้อนี้สิไป สิไปเบิ่งบรรยากาศนะครับว่า เด็กน้อยบ้านหินลาดเฮานะครับกับผู้ปกครองคุณแม่นะครับเนาะ ว่า เพิ่นสิมีความรักความโศกเศร้าบ่มื้อนี้ย่านมีน้ำตาพังยาวๆนะครับมื้อนี้ครับ พอดี แม่น้องปันนะครับเนาะเพิ่นก็ อ่าได้รับ ได้รับมอบนะครับเป็นคุณแม่คุณแม่ดีเด่นแห่งปีนะครับของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะก็ดีใจนำเพิ่นครับ มื้อนี้ เฮาก็สิพา แม่น้องปันนะครับไปไปรับ เกียรติบัตรนะครับเป็นคุณแม่ดีเด่นแห่งชาตินะครับ ของของโรงเรียนบ้านหินลาดเฮาครับผม ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเฮาไปเบิ่งกันเลยครับ
เขาจะ
อันนี้เป็นบรรยากาศในโรงเรียนนะครับนะพี่น้อง
ใส่ใจตัวเองมากขึ้นครับผู้ปกครองครับ
เอ่อท่านผอ.กำลังกล่าวเอ่อ
คุณแม่ครับ เขาจะใส่ใจตัวเองมากขึ้นเขาจะถามหาไฟอยู่ใส่ที่มาโรงเรียนมือหนึ่ง
กับ เอ่อกับผู้ปกครองนะครับที่จะมาร่วมงานครับ มาแล้วก็มาลงชื่อนะครับ
ไฟฉันฉันต้องดูแลรักษาให้ดีที่สุด
ก็มี คณะกรรมการของเด็กนักนักเรียนนะครับนักเรียนคณะกรรมการของนักเรียนคอยต้อนรับครับผม
นะครับ สำคัญเลยสำคัญพอๆกันกับสูตรครับ สำคัญพอๆกันกับเกือบครับ ผู้ปกครองจะจำได้ว่าเมื่อก่อนนักเรียนเฮาแต่งตัวแบบใดมาโรงเรียนทุกมื้อนี้มีความเปลี่ยนแปลงแบบใดผมต้องการให้เป็นแบบนั้นแหละครับโรงเรียนนาคสมุทร
โรงเรียนน้อยๆครับผม
เป็นแบบใด โรงเรียนบ้านหินลาดต้องสามารถเป็นแบบนั้นได้ครับ โรงเรียนบ้านหนองแสงเป็นแบบใด โรงเรียนบ้านหินลาดต้องสามารถเป็นแบบนั้นได้ครับ
คณะครูเพิ่นก็
เป็นอย่างนักเรียนบ้านหนองแสงเขาคือแต่งตัวดีได้
มีสูตรให้เด็กหน่อยครับ คิดสูตรให้เด็กหน่อย
โรงเรียนบ้านหินลาดคือสิแต่งตัวดีบ่ได้
ยกระดับให้โรงเรียนนะครับให้มีความก้าวหน้าและทันสมัยครับผม
ถูกป่ะครับ ถูกได้นอนแม่เนาะคือผมบอกผิดที่บอก
เป็นสูตรของนักเรียนนะครับ
บอกผิดบอกผมว่า
นี่คือบรรยากาศ
เนาะสรุปเอาเองได้นี่
ตอนเช้าครับผู้ปกครองกำลังกลับมาครับ
เป็นหนังนักเรียนบ้านหินลาดบ้านหนองแสงเขาแต่งตัวสะอาดสะอ้านได้ นักเรียนบ้านหินลาด
ขอเชิญผู้ปกครองและนักเรียนลุกขึ้นยืนด้วยนะคะ
ช่วงต่อไปนะครับ อ่า ท่านผอจะมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนนะครับ และก็คุณแม่ดีเด่นแห่งแห่งแห่ง
ผลการรับคัดเลือกนะคะสำหรับนักเรียนดีเด่นและคุณแม่ดีเด่นของเด็กหญิงการธิดามุกดาหาร คุณแม่ดีเด่นนางคณิษฐาจุรภัยค่ะ อนุบาลสามนักเรียนดีเด่นได้แก่เด็กชายคณินพรหมบุตร คุณแม่ดีเด่นนางสาวยุพาวุฒิกรไพศาล ระดับชั้นประถมศึกษา ขอเชิญนักเรียนและคุณแม่เข้าแถวที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตรง ตรงด้านซ้ายของเวทีเลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดีเด่นเด็กหญิงศิรินันท์เมืองจันทร์ คุณแม่ดีเด่นนางหนูกรเมืองจันทร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนักเรียนดีเด่น เด็กชายปณธรลานอก คุณแม่ดีเด่น นางสาวทิติสุดาบุญธรรม ชั้นประถมศึกษานักเรียนดีเด่น เด็กชายสุวัฒนาภูดาสุวรรณ คุณแม่ดีเด่น นางยุพินภูดาสุวรรณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นักเรียนดีเด่น เด็กหญิงทิพย์ลดาประดู่ คุณแม่ดีเด่น นางสาวคณิตาประดู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเด็กหญิงชลินทิพย์ล่าสิงห์ คุณแม่ดีเด่น นางบุญยังล่าสิงห์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนักเรียนดีเด่น เด็กหญิงปาริตาโอบอ้อม คุณแม่ดีเด่น นางจันดีทองเหลาค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญนักเรียนและคุณแม่ขึ้นรับเกียรติบัตรนะคะ อนุบาลสองค่ะ นักเรียนดีเด่นได้แก่เด็กหญิงการธิดามุกดาหารนะคะ และคุณแม่ดีเด่นได้แก่นางคณิษฐาจุลภัยค่ะ ระดับชั้นอนุบาลสามนะคะ นักเรียนดีเด่น เด็กชายคณินพรหมบุตร และคุณแม่ดีเด่น นางสาวยุพาวุฒิกรไพศาลค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดีเด่น เด็กหญิงศิรินันท์เมืองจันทร์ คุณแม่ดีเด่น นางหนูกรเมืองจันทร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ นักเรียนดีเด่น เด็กชายปณธรลานอก คุณแม่ดีเด่น นางสาวทิติสุดาบุญธรรมค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นักเรียนดีเด่น เด็กชายสุวัฒนาภูดาสุวรรณ คุณแม่ดีเด่น นางยุพินภูดาสุวรรณค่ะ
ดูมาแล้ว ตัวการ
นางสาวคณิตาประดู่ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นักเรียนดีเด่น เด็กหญิงชลินทิพย์ล่าสิงห์ คุณแม่ดีเด่น นางบุญยังล่าสิงห์ค่ะ
โอ้ย โอ้โหว่ามันน้อง สำคัญหมู ตั้งมาเป็น ก็เป็นไงไง
ชั้นประถมศึกษาปีที่หก นักเรียนดีเด่น เด็กหญิงปาริตาโอบอ้อม คุณแม่ดีเด่น นางจันดีทองเหลาค่ะ
ครับให้พวกเรา นะครับได้รับรู้แล้วก็ตระหนักถึงคุณความดีแล้วก็ พระคุณของคุณแม่นะครับในทุกๆวันนะครับไม่ว่าคุณแม่จะอยู่หรือคุณแม่จะยังไม่ได้อยู่กับเราในวันนี้แต่ว่า ถ้าไม่มีคุณแม่เราก็จะไม่ได้เกิดมา เป็นคนดีในวันนี้นะครับอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็
น้องปันกับน้องปิมไหว้แม่นะครับ
ถือเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับที่ให้พวกเราทั้งคุณแม่และคุณลูก
อากราบแม่ลูกกราบแม่ลูก
ได้แสดงออกถึงความรักความผูกพันที่พวกเรามีต่อกันนะครับขอให้เป็นสิ่งที่พวกเราจดจำแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเรา ถือเป็นจุด เริ่มต้นที่ดีของการที่จะเป็นแม่ของการจะเป็นลูกที่ดีต่อไป
นี่ภาพบรรยากาศนะครับ
นะครับไม่ว่าที่ผ่านมาจะดีหรือไม่ดีอย่างไรก็คงจะเป็นสิ่งที่ จะต้องมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นถือว่าเป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะครับที่โรงเรียนพยายามจะจัดให้
มาถ่ายรูปกันถ่ายถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
คุณครูนักเรียนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ได้
เอากราบตักแม่มากราบนะแม่เนี่ยเอาน้องปีมกราบไหมลูกถ่ายรูปก่อน
ร่วมกัน นะครับก็ในโอกาสนี้ก็คงขอบพระคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนนะครับที่
เดี๋ยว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  พอเสร็จพิธีแล้วก็จะเป็นการแจกน้ำนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มี คุณแม่ผู้ใจดีมาแจกน้ำดื่มนะครับ บรรยากาศการแจกน้ำนะครับ
ชื่อในเกียรติบัตรนะครับไม่ตรงนะครับสามารถมาเปลี่ยนได้ที่กองอำนวยการนะครับ นักเรียนนะครับที่รายชื่อนะครับไม่ตรงนะครับในเกียรติบัตรนะครับที่สับเปลี่ยนกันนะครับ มาเปลี่ยนรายชื่อที่ถูกต้องได้นะครับที่จุดอำนวยการนะครับ
อันนี้แจกฟรีครับแจกฟรี แจกฟรีครับพี่น้องแจกฟรีมานี่ เนื่องในวันเกิดของ เนื่องในวันเกิดของแม่จุนะครับ อ่า วันนี้แม่ค้าใจดีแจกฟรีนะครับ
อยู่ที่ใน
ภาพบรรยากาศครับพี่น้อง
ผู้ปกครองท่านใดนะครับอยากชมผลงานนะครับของนักเรียนนพลกรนะครับจะอยู่ของทุ่งนาด้านข้างหอประชุมนะครับผมสามารถ ชมได้นะครับผม
<laughs> เด็กหน่อยก็รอคิวครับรับไอติมกับน้ำดื่ม
เจ้าเลี้ยงเอง ไอติมอะไรแม่กูบ่พันเพิ่นแจกแต่ว่าจักอยู่หม่องใดมันบ่ออกมาบ่จ้า อันนี้ซื้อได้นี่ไอติมมังหัน เอ้าตัวนี้ก็ซื้อแล้วเนาะเขาก็สิได้แจก
ไอติมสีเหลืองซื้อครับอันนี้แจกฟรีเลยเนี่ย
แจกเพิ่นน่ะบ่ออกมา โอ้ยญาติบ่ได้ไป
อันนี้ก็พิธีเกษียณแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มารับชมคลิปบ่าวอุบลคนโก้ด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปบ่าวอุบลคนโก้ มีคลิปหน้าลง กดกระดิ่ง คอยรับชมคลิปหน้าครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ